ลำพูน โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สองพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามจังหวัดลำพูน อำเภอบ้านโฮ่ง นายจรัญ มณีจันสุข นายอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานในพิธี โครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เวลา สิบหกจุดศูนย์ น.ลงทะเบียน เวลา สิบหกจุดสองศูนย์ น.พิธีเปิดโครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ปล่อยตัวปั่นจักรยานยนต์ เวลา สิบหกจุดสี่ห้า น.ปล่อยตัวเดินวิ่ง อันเป็นเสร็จพิธี วรกิจมหิทธิ นิวยี่สิบสี่ ลำพูน ภาพ ข่าว